เธอ เราเลิกกัน
คบกันแต่เมื่อไหร่
ต่อให้คบกันไปก็เลิกกับกูอยู่ดีสวยขนาดเนี้ย สะใจด้วยกวนตีนคนสวย สุดยอดสุดยอดแล้วแพ้ พูดจริงเจ๊เบื่อมากเลย อีพี่ต่อก็ไปงานเลี้ยงรุ่น อีพี่ยมเนี่ยก็หนีกลับบ้านนอกไปตั้งหลายวันอีพี่อุ้นก็ต้องทำโอทีพอร้านนี้ไม่มีสามคนนี้นะเบื่อเบื่อ
มา
มา เฮ้ยไอ้น้อง
ครับ
เดินชนพี่ขอโทษเอง
พี่เป็นคนชนผมปะ
ฮะ อะไรนะ หาเรื่องเหรอ
อ้าว
เฮ้ยหาเรื่องดิ
พี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ โอ้ย อ๋อ นี่ลุมเชื่อ เดี๋ยวแจ้งตำรวจเดี๋ยวก่อน
ฉันเนี่ย ตำรวจ
งั้นก็ดีแล้วมาพร้อมกันเนี่ย ผมขอแจ้งความเลยว่าพวกคุณน่ะลุมผม
ไอ้นี่ไม่ได้เมาอย่างเดียวมันบ้าด้วยนะเนี่ย
นี่ ถ้าไม่อยากไปนอนโรงพักนะรีบกลับบ้านไปเลยไป แล้วเมาขนาดเนี้ย ขับรถมาเองปะเนี่ย
ไม่ได้ขับนี่อยู่เฉยๆเนี่ยรถมันมาเอง
เฮ้ย ไม่ใช่บ้าอย่างเดียวมันเพี้ยนมากนะเนี่ย
เออ เดินดีเมาอย่าเดินชนใครเขาอะ
กลับเลยไป
ไหวปะเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณครับ นี่ พอใจน้องสาวเรานี่เจมิ้นเจ้าของร้านนั่นวอกรุ่นน้องแล้วก็นั่นพี่ก๊อฟแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นัทเป็นเพื่อนของต่อกันนุอ่ะ ส่วนนี่ก็เอกนี่อะตอม
อะตอมอะตอม อะตอม อะตอมเนี่ยชื่อคล้องกับผมมากนั่นอะตอมนี่อะตี อาตีอ่ะ อาตีระวังเจอส่งตีนะ ก็ไม่น่าพูดขนาดนี้อโซเจก ข้าน้อยขอคาราเต้
อะไรวะ รุ่นน้องที่ออฟฟิศ
น้องคะน้องคะนี่แมนขนาดนี้สนใจเป็นสามีเจไหมคะ เฮ้ยก็มันจริงนี่ผู้ชายไม่ได้เรื่อง หาผู้หญิงเป็นผัวดีกว่า
โอ้โห หาผู้หญิงเป็นผัวดีกว่าผัวกลับต่างจังหวัดสองสามวันนะเอาใหญ่เลยนะ เสียงใครอ่ะ อ๋ออ๋อดินดิน จัดโต๊ะจัดโต๊ะ
ไปร้านมานี่ มา
พี่นัทค่ะพี่นัทเป็นตำรวจนี่เคยจับผู้ร้ายปะคะ
น้องพอใจเป็นตำรวจก็ต้องจับผู้ร้ายดิให้เขาไล่จับเป็ดไง มันจริงอ่ะ
คือน้องพอใจจะถามพี่ว่าพี่เป็นตำรวจหน่วยไหนใช่ไหมเพราะตำรวจเนี่ยมีหลายหน่วยบางหน่วยก็ทำเอกสารบางหน่วยก็ออกไปจับผู้ร้ายปะ
ใช่ค่ะพอใจจะถามแบบนี้เลยค่ะแต่มันมีบางคน
ไอ้นัทมันเป็นตำรวจปราบปราม เพราะไม่ชอบทำเอกสารอ่านหนังสือไม่เก่งไง
คือไอ้นัทเนี่ยมันอยู่สายซาดิสมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นผู้ ขาดคำเลย ที่ลงมาในมือหรือเท้าครับพี่หลังผมหักนะพี่
หลังแกไม่หักหรอกเพราะหลังแกเนี่ยทนเหมือนหลังวัวหลังควาย
แหมพวกพี่นี่น่ารักนะคะดูสนิทกันดีจังเลยอ่ะ
ไม่สนิทได้ไงอ่ะไอ้สองคนนี้นะไม่เคยเห็นพี่เป็นผู้หญิงเลยเจอกันนะโหตบหัวบ้างเงี้ยถีบตูดบ้างเงี้ย
จะไปเห็นได้ไงวะเมาเมาอยู่ดีไปยืนฉี่ซะงั้น
ไอ อาย
เรื่องมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่เล่าวะ
จำได้อยู่เรื่องเดียว
เดี๋ยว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  ผู้หญิงนี่เขายืนเยี่ยวได้ด้วยเหรอพี่ สงสัยมากเลยมันมันไม่ไหลเข้าข้างขาเป็นน้ำตกแต่ยกน้อยเลยนะ
น้องออกเลยได้ไม่ได้ไม่รู้แต่พี่เห็นคาตามาแล้วอุจจาดมาก
ไอ้โน พูดมากไงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่กันได้เว้ย เอ๊ะอะไรเนี่ยปะ
โอ้โหเจริญแล้วไหมคะตำรวจชวนเล่นป๊อกเด้งกลางร้านเลยอ่ะ
นี่ พี่ก๊อฟก็พูดไม่คิดป๊อกเด้งอะไรเขามีไพ่โจ๊กเกอร์อีกด้วยจั่วใหม่ครับจั่วใหม่
ไม่ใช่มันเป็นเกมเนี่ยมันมีโจ๊กเกอร์กับคิงใช่ป่ะมันเป็นเหมือนจับใหญ่อะใครจับใครจับได้คิงเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งอีกคนนึงเนี่ยให้ทำอะไรก็ได้เหมือนเกมพระราชาอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยกล้าเปล่า
ไม่กล้าไอ้ตอบกล้ากูเยอะเลย
เฮ้ย
โอ้โหโยนได้ด้วย
เรียนก็ป๊อตแก่ก็ป๊อตกวะ
เออกูป๊อต คือตอนเรียนเนี่ย มันจับได้คิง มันให้พี่เดินแก้ผ้ารอบโรงเรียนเลย
แล้วพี่นุแก้ปะคะ
แก้ค่ะ
เจอของดำเข้าไปป่านนี้โรงเรียนไม่เจ๊งแล้วเหรอ อ๋อลืมไปไม่เจ๊งหรอกค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเห็นของดำไงเขาไม่รู้ว่าของจริงนึกว่าเป็นเงา
แทงเลยอีก
เล่นเลยค่ะเล่นเลยค่ะอยากเล่นนะอยากแก้ผ้ากลางร้าน
โอ้ยถามจริงเหรอวันนี้เจ๊กินอะไรมาดีดจังเลย นั่งเลยยอ
เฮ้ยไงต่อกล้าเปล่า เอ้ยกลัวดิกลัวปะ
กลัวที่ไหน
น้องมาคะถ้าน้องต่อแพ้ถ้าน้องต่อแก้ผ้านะคะเจ๊อยากเห็น
เจ๊นี่เป็นไรเนี่ย
เจ๊เมนนี่หาคนพาไประบายหลังร้านหน่อยไหม รุ่นนี้นะ อย่าลืมพกโซดาไฟไปด้วย
เอานะ
ผมเป็นผมผมเอาใบนี้ ไม่เชื่อ
โอ้ย นะ โดนซะแล้ว
เอ่อจะให้โจ๊กเกอร์ทำอะไรดีนะเอ่อแก้ผ้าอะไรดีไหม
โอ้ย ทีนี้ต่อขอร้องอย่าเลยเดี๋ยวแขกเขากลัวเห็นเงาดำผ้าล้าง
เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนลงมึง ยังหรอกยังมันเร็วไป แก่แล้วด้วยน้ำเหนียวได้ เฮ้ย มันต้องมันต้องทรมานไงช้าช้า น้องดีเจ เพลงช้าช้าหนึ่งเพลง เต้นให้เร็วที่สุด สามเซต จบทีละเซต ขอน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
อายอ่ะ
กลัวที่ไหน
แกล้งผู้หญิงทำไงอ่ะเพลงช้าเต้นเร็ว
เดี๋ยวดูมันเดี๋ยวดูมัน เดี๋ยวดูมัน ไงแล้ว
คุณแม่ขอร้อง
มันรั่ววะ
คุณแม่ขอร้อง คุณแม่ขอร้อง
บ้า
กลัวที่ไหน
บ้าแล้ว พี่ พวกพี่จบจากโรงเรียนอะไรกันวะเนี่ย
ทำไม
พอพี่รั่วนั่นเนี่ยสอนเด็กออกมาเป็นอย่างเงี้ย
พี่จะพอใจเชื่อเลยนะว่าพี่นัทนี่ซ่าจริงๆเลยนะคะ
เฮ้ย
ฮะ
เอาใหม่
ลักษณะแขน ขึ้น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  โอ้โห โอ้โหมือสั่นเลย
โดนใช่ไหมมึงไอ้ต่อ
เต็มว่ะ
เป็นอะไร ไปกินอะไรมา ไอ้ดิน มึงส่งขอเจ๊มึงหน่อยดิ
แต่โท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  กลัวได้ไหน
โอ้ยโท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  เดี๋ยวกลัวที่นี่แหละแก
อยากเห็นหน้าผอโรงเรียนนี้
ทำไมชีวิตผมมันต้องมีแต่งาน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 ด้วยวะพี่น้องครับทำไงกูถึงไม่ต้องทำงานวะพี่น้องครับ
ไปตายไงพี่
แล้วทีแกหน้าตายทำไมมึงยังทำงานได้อยู่วะพี่น้องครับ
ก็ออตายแค่ส่วนเดียวคือหน้าส่วนตัวกับหัวใจยังทำงานได้อยู่
โอ้โห คำคมจาก คำคมจากคนหน้าตายอีบ้า
นี่
โอ้ย
ยังจะมาพูดดีพี่โอ๊ต คราวหลังพี่ก็หัดรีบทำงานให้มันเสร็จบ้างสิผมนี่ขี้เกียจทำโอทีนะดูสิแสนนี่คืนนี้จะได้อยู่กินเหล้าต่อสนุกสนานกับพี่ต่อที่บางบาต้องมานั่งรอตรวจอักษรพี่เนี้ย
ว่าครับ พี่ขอโทษนะครับ
ครับ
งานคุณเสร็จตั้งนานแล้วไอ้ตี มีแต่มึงไปทำข้อมูลลบกูต้องมานั่งแกะสัมภาษณ์ใหม่เนี่ยครับพี่น้องครับ
บัวทำเองบัวขอโทษ เฮ้ยเออนี่พี่ นี่ เมื่อกี้ที่บางบาไปเจอเพื่อนที่ต่อมาเขาเล่นเกมเกมหนึ่งโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
มอนซ่อนผ้า
ตุ๊กตาอยู่ทุกทุย ใครไปเล่นมอนซ่อนผ้าในร้านเหล้าเรานี่มันเหมือนเกมพระราชาเลยแต่มันมีไพ่แค่สองใบนะนี่มันมีคิงกับมันมีโจ๊กเกอร์ ถ้าเกิดว่าใครจับได้คิงจะสั่งให้คนจับโจ๊กเกอร์เนี่ยไปทำอะไรก็ได้ตามใจเลยน่ารักป่ะ
โอ้ยมันน่ารักตรงไหนวะ
ต้องให้ต้องเห็นภาพสมมุติผมจับได้คิง
เออ
พี่จับได้โจ๊กเกอร์
ผมจับได้นี่
ผมสั่งพี่
เน
อ้าวโจ๊กเกอร์จูบตูดคิงสิ น่ารักปะล่ะ
เออทุย โอ้ยบ้าเลย
เอาไว้หลอกสาวเอาไว้หลอกสาวหลอกสาวอ่ะ
ปัญญาอ่อนทั้งคู่อะ
อ่ะ มาว่าปัญญาอ่อน กล้าเล่นปะล่ะนี่เอางี้เลยดีกว่ามาเล่นเกมนี้กันถ้าเกิดพี่จับได้คิงนะพี่จะใช้ผมทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดผมจับได้คิงขึ้นมา พี่พิสูจน์อักษรแทนผมคืนนี้กล้าปะล่ะ
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ยังด่ากูปัญญาอ่อนอยู่เลยนะ มึงจะเล่นไก่วอกซะงั้น
เลยจับเลย
ฉันได้คิง
ไปเดี๋ยว ยังไม่ได้สับยังไม่ได้สับยังไม่ได้สับ
สับดีๆ
งั้นสับมาเร็วๆฉันได้คิง
ยังไม่ได้สับเอาใหม่ ยังสับไม่ละเอียดยังสับไม่ละเอียดเอาใหม่
ไพ่สองใบจะสับอะไรนักหนาเนี่ย ไปเคลียร์งานที่หมอแทนฉันด้วย
เฮ้ย
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้วอกไอ้หน้าตายมันกลับจริงด้วยครับพี่น้อง โอ้ยไอ้ตีมึงงานเข้าแล้วครับพี่น้องครับตรวจอักษรก็ต้องตรวจเคลียร์งานแทนไอ้อก็ต้องเคลียร์และอีหน้าตายก็กลับไปจริงๆด้วย แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ยว่ามึงจะทำงานแทนมันได้หรือเปล่าครับพี่น้องครับ
ใครหน้าตายไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้บัวตายทั้งเป็น
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่เขากำลังจะดูน้องต่อแก้ผ้ากันค่ะ แต่น้องทิพย์คงไม่อยากเห็นแล้วค่ะเพราะรายเนี่ยเขาเห็นกันจนชินแล้ว
นัทนี่ ทิพย์อะเพื่อนเราทิพย์นี่นัทเป็นเพื่อนของต่อตั้งแต่สมัยเรียนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ไม่ใช่เพื่อนธรรมดานะคะแบบว่าเพื่อนรักไงฮะ อารมณ์แบบเพื่อนเรานักไงว่ะ
อ๋อ คุณทิพย์นี่เอง ต่อเล่าให้ฟังค่ะว่าคุณทิพย์เนี่ยเป็นคนดีมากเลยค่ะ แต่ต่อเนี่ยมันเลวเอง
นี่ ฉันพูดว่าฉัน ไม่ดีเอง ไม่ใช่เลว ไม่ดีเองเข้าใจปะ
แล้วมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย
กูบอกแล้วไอ้ต่อมึงอย่าไปเล่นกับหมาหมามันกัด
โอ้ไอ้โอ๊คเดี๋ยวแกก็เจอหมาเตะเรา
ปกป้องเขาด้วย
ฉันรู้ละ จะได้แกทำอะไร
เออสักทีเลย
เอ๊ะ คือ คำสั่งนี้มันเป็นความลับนะเว้ย แกต้อง ไปหอมแก้มแฟนเก่าแก แล้วก็บอกว่า ขอโทษนะต่อเลวเอง เอ๊ะ เอ้ยกลัวดิ
กลัวที่ไหน
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปสักก่อน เดี๋ยวรู้กัน